แม่อะไรก่อนเราพักที่ กุ้งมันตกลงมาจากต้นไม้ตัวใหญ่
ใช่ ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันนะคะ มาดูก่อนว่าเขามีแปลนอะไรบ้าง พอตอนเช้าเขาเปลี่ยนแมปเนี่ย โต๊ะแล้วนะคะ เราก็วาง เท่ากับว่าเราเป็นโต๊ะนี้เรียบร้อย มีการจองเรียบร้อยแล้ว เช้านี้เรานั่งติดริมกระจกเลย แผ่ตักข้าวหน้าด้ง
หนูพุ่งไปของแพงเลย
ไปตักอาหารมาเสร็จแล้วนะ เช้านี้เราก็ลงมาทันเวลาได้โต๊ะริมหน้าต่าง ริมกระจก
ใช่
แล้วก็อาหารเช้าก็ค่อนข้างดีนะ รู้สึกประทับใจมากกว่าดินเนอร์ป่ะ
ก็นี่ก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ไม่ถึงกับนั่นนะ
ก็มีอะไรข้าวหน้าด้งต่างๆนะ มีโซนที่เป็น เหมือน American breakfast ก็มี
ใช่
เนาะแล้วก็มีนม Hokkaido
รักเรียบร้อย หนูไม่ได้เห็นเมื่อวาน
เออ
เมื่อวานไม่มีแต่
เดี๋ยวเราก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ดูก่อนว่าเราจะขับรถไปตรงแถวๆสะพานแดงที่เมื่อคืนเราไปหรือเปล่าเนาะ โอเค enjoy ครับ ตอนนี้เราไปเช็คเอาท์แล้วนะคะ 8:30ค่ะ
ตั้งใจว่าจะมาถ่ายรูปตรงสะพานแดงที่เรามาเมื่อคืนนะคะ แต่ว่าเดินไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ลงมาถ่ายรูปแถวๆลำธารแทน แต่ว่าก็รีบถ่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากเลยนะ
หลังจากมาถึง Otaru นะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคะ วิ่งเข้าห้องน้ำ <laughs> แล้วก็หาน้ำดื่ม ร้อนมากนะ คือ เราอะเคยมาที่ Otaru แล้ว แต่ตอนนั้นอะหิมะตกหนักมากนะ ตอนนี้เป็น summer นะ
ร้อน
ร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมากจริงๆ ถ้าใครขับรถมาต้องพยายามหาที่จอดรถที่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวให้มากที่สุด เพราะว่าเดินไกลไม่ไหวจริงๆนะ
หอคอยนี้นะคะ เราสามารถขึ้นไปชมวิวคลอง Otaru มุมสูงได้ฟรีๆเลยค่ะ บันไดทางขึ้นก็อยู่ทางข้างหลังป้ายไอศครีมเมลอน
Otaru Canal ไง ได้ชมมุมสูง
ครั้งก่อนที่เรามาเดินเล่นอยู่แถวๆนี้นะหิมะตกหนักมากแล้วก็หนาวสุดๆไปเลยแต่เราไม่รู้ว่าสามารถเข้ามาในนี้ได้ถ้าตอนนั้นรู้คงได้มาหลบหนาวในนี้ค่ะเพราะที่นี่นะมีฮีเตอร์ด้วยนะ ตอนนี้เราเดินมาที่ถนน Sakaimachi ค่ะ ถ้าเดินไปจนสุดถนนเลยก็จะเป็น Music Box Museum นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเดินไปถึงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทั้งใส่หมวกทั้งกางร่มเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะ นึกถึงครั้งที่แล้วนะคะ ที่เรามาแล้วหิมะตก ตอนนั้นก็หนาวแบบสุดๆ ส่วนวันนี้ก็ร้อนจนแทบทนไม่ไหว เรียกว่าทรมานกันคนละแบบเลยค่ะ
อ๋อ
One piece
โอเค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 
อ๋อ
วางบนนั่นสิ
เขาให้วางบนถาดใช่ไหมมา นั่งกินแป๊บหนึ่ง ได้แล้ว คนเอเชียจะ คุกเข่านี่ daddy นี่ถ่ายรูปให้ชาวบ้านไปทั่ว
เราว่าเราชอบ Otaru ช่วง winter มากกว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ พอมีหิมะแล้วเรารู้สึกว่าถนนเส้นนี้มันสวยกว่าวันนี้นะ ที่สำคัญไม่ควรมาตอนเที่ยงๆแบบเรานะคะ ถ้ามาสักประมาณบ่ายสามกว่าๆใกล้4 โมงอะไรเงี้ยน่าจะเดินสบายกว่านี้ค่ะ
เข้าแล้ว ช้อปปิ้งแล้ว
ตอนนี้ก็พยายามหาร้านที่เขาติดแอร์นะคะ เข้าไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ตากแอร์หน่อย
มีร้านที่ Otaru เปิดคนไทยด้วย ได้แล้วแอนนาเบลรับเมลอนไอศครีมแบบนี้ให้หน่อยรับเลยลูกของเราเอง
ที่ถนนซาไกมาชินะคะ จะมีร้านขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชาเขียวที่ชื่อซาวาวานะคะ ร้านนี้นี่ก็ถ้ามาเดินถนนเส้นนี้ก็ไม่ควรพลาดค่ะ ครั้งที่แล้วซื้อวาราบิโมจิไปนะคะ อร่อยมากติดใจวันนี้ซื้ออีก
อันนี้อันหนึ่งไหมลองชิม
Can be used for cooking ได้ด้วย
นี่เท่ากันว่า
ราคาเท่ากัน
ที่ดูดูอ่ะก็คือมันมีที่จอดรถตลอดทางเลยเนาะ
ราคาเท่ากัน
ที่จอดรถแถวๆคลอง Otaru แล้วก็ถนนซาไกมาชินะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะราคา 1,000 เยนจอดได้ทั้งวัน
1,000 เยนว่ะเต็นท์ ค่าที่จอดรถ1,000 เยนแต่24 ชั่วโมง
จากร้านเลอตาโอนะคะ เราก็ตัดสินใจเดินกลับรถกันค่ะ ยอมจำนนต่อฟ้าดินนะ ร้อนไม่ไหวแล้วแสบผิวไปหมด แต่ก่อนที่เราจะออกจากเมือง Otaru นะคะ เราก็จะขับรถไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ
ซาซิมิเป็นไงบ้างอ่ะสดไหม สีแดงแป๊ดเลยเนาะ แดงหรือส้มเนี่ย
เราอยู่กันที่ไหน
ร้านชื่อดังของ Otaru ที่มีพวก
น้องว่าหุ่น
ฟูตี้ใช่ไหมที่แบบว่ามากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าร้านจะเป็นแบบว่าเขาย่างปลาแล้วก็มีย่างหอยอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมาลำบากนิดนึงถ้ามา Otaru อะไรเงี้ยถ้ามาที่นี่ก็ต้องขับรถมาเนาะ มันไกลมันติดทะเลเลยอะ
อันนี้ uni อันเนเบลลองเมื่อวานแล้วติดใจ วันนี้แพงกว่า5,900ได้มั้ง5,000กว่า
กลางรสหวาน
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปใน Glass Pyramid Hidamari ค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ในโมเอเระนุมะ Park ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ในเขตชานเมือง Sapporo ที่นี่เข้าฟรีนะคะ ถ้าใครขับรถมาเนี่ยก็เข้ามาจอดใน park ได้เลยค่ะ The Glass Pyramid Hidamari ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโมเอเระนุมะ Park เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของ park เนี่ยเราก็จะมองเห็นอาคารแก้วทรงสามเหลี่ยมสีฟ้าที่สะท้อนกับแดดท่ามกลางลานกว้าง ภายในนี้นะคะก็จะมีร้านขายของแล้วก็มีแกลเลอรี่ของคุณอิซุมิโนกุชิผู้ที่ออกแบบ park นี้ค่ะ
ถึงจะเห็นว่าข้างบนมีอะไร
เราอยู่ที่นี่แป๊บเดียวนะคะ แค่แวะมาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ ถือว่าเป็นทางผ่านที่จะไป Furano นะคะ เราอาจจะมาผิดเวลาไปสักหน่อยนะคะ ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงค่ะ เราว่าถ้ามาตอนเย็นๆเนี่ยน่าจะเดินสบายแล้วก็สวยกว่านี้เยอะเลย
If I wait till I'm old, I might not make it there. My heart still wants to go, but my body may not dare.
เจอ curry ขายข้างทางนะคะเลย แวะมาหน่อย curry แบบนี้เราไม่เคยทานกันนะลูก หนูต้องชิมก่อนลูก
これが一番いいんでしょう。
อันนี้อร่อยปะ
からね、自分の
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวเหรอ คืออร่อยกว่า
ไม่กินเนี่ยเรื่อง
ตกลงเลือกพันธุ์นี้นะ
นี่คือเท่าไหร่ว่าพันหนึ่งวะ
ซาโตนิฮิกิหรืออะไรเนี่ยแหละ คือเนื้อมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ นี่มันหวานอย่างเดียว ได้แล้ว <laughs> โอเค
1,000 เยน
แล้วเราไม่ต้องล้างเลยเหรอ
ไม่ต้องล้างอ่ะเขากินนี่กาแฟจะกินไป
กินได้เลยเหรอไม่ต้องล้างเลยเหรอ
กินได้เลยสิ ไม่ต้อง
มาถึงที่พักที่ Furano แล้วนะคะ เพิ่งเช็คอินเข้าไป เราพักที่ A นะบ้านหลัง number A หน้าบ้านนะคะ มีที่จอดรถให้ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ครบครันนะคะ เป็นโซฟา แล้วก็โต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็มีครัวเล็กๆ เขาบอกว่าตอนคืนอย่าเปิดหน้าต่างนะคะ แมลงเยอะ
หลังจากที่เช็คอินแล้วนะคะ เราก็แวะมาที่ Furano Mache สักแป๊บหนึ่งนะคะ มาดูพวกขนมของฝาก
เมลอนอะเมลอน
จากนั้นนะคะขับรถมาอีกแป๊บเดียวเนี่ยก็มาถึงที่ Ningle Terrace ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของเมือง Furano นะคะ ก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงแรม New Furano Prince Hotel นะคะ Ningle Terrace นะคะจะเป็นเหมือนกับหมู่บ้านในนิยายเลยค่ะ ข้างในเนี่ยจะเต็มไปด้วยบ้านกระท่อมไม้หลายหลังตั้งอยู่กลางป่า โดยกระท่อมแต่ละหลังเนี่ยก็จะเป็นร้านค้าค่ะขายพวกงานคราฟต์งานฝีมือ งานไม้งานเซรามิกต่างๆนะคะ พอถึงตอนเย็นๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีการเปิดไฟตามทางเดินด้วยทำให้บรรยากาศเนี่ยมันโรแมนติกมากๆเลยค่ะ
My holiday, I choose today before it fades away. My holiday, a dream to stay. I'll keep it in my memory.
朝の電車、窓に映る夢。
มาเดินหน้าร้อนตอนเย็นๆ ต้องระวังเลยค่ะ ระวังบุ้ง เมื่อกี้ตัวใหญ่มาก ตอนที่เดินออกมาแล้วแบบเห็นคนกลุ่มหนึ่งเขากางร่มแล้วว่ากางร่มทำไมอ่ะ มันไม่ได้ฝนตกปรากฏเขาบอก เขากางกันบุ้ง มันตกลงมาจากต้นไม้ตัวใหญ่มาก
ใช่ ตัวใหญ่มาก
ต้องระวังนะถ้ามาหน้าร้อนอะ
ตอนนี้นะคะเราแวะมาทานอาหารเย็นที่ร้านข้าวหน้าแกงกะหรี่ชื่อดังในเมือง Furano นะคะ
หลังจากรอมาเกินครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะได้เป็นคิวต่อไปแล้ว
เราได้โต๊ะที่ชั้น2ของร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งอาหารกันนี่เป็นเมนูของเขานะคะ
หนูรับโฟที่เขาได้
อร่อยไหม ของ daddy เป็นออกถังก็จะแพงกว่านะ
ก็ออกช่องนิดนึงได้ไหม
ก็เอาสิ
เขามีพริกให้เติมด้วยนี่
อ่อนเลยค่ะ
ไม่วางข้างๆทุกอย่างเหมือนกันต่างตรง
ยังอ่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ ใช่เหรอ
นี่มีไส้กรอกของเต้เป็นไส้กรอกของพี่พลอยเป็นออกถัง
ใช่
เอาไปเดี๋ยวครับก็เอาข้างมาเอาทำไม่เยอะนะ
เออเดี๋ยวเอาเครื่องของหนูได้
ข้าวนิดนึงลูก
แบ่งไปให้หมามีให้งั้น
ใช่
กลิ่นเครื่องแกงเขาแรงนิดนึง
หนูไม่ได้รู้ว่าถ้าหนูไม่ได้รู้ว่ามันมีแค่สองชิ้น
อืม
มันก็นั่งอยู่ข้างนอกค่ะพี่
อืม ไส้กรอกเขาอร่อยไส้กรอกอร่อยเนาะ
ร้านนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ซอส curry เพิ่มเนี่ยก็ให้ถือจานไปที่เคาน์เตอร์ค่ะ แล้วก็พูดคำว่ารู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 แล้วเขาก็จะเติมซอสให้นะ
Thank you. พอแค่ถือออกมาจากร้านก็คือละลายถึงมือแล้วค่ะ ออกมาแล้วเราไปแล้วเราไปร้านต่อไปแล้วเร็วเร็วเร็วน้ำแข็งใสกรีนทีข้างบนเป็นมิ้ลค์โฟม
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ